วันนี้จะดูสายนิดนึงเพราะนี่เกือบจะเจ็ดโมงแล้วเมื่อคืน นอนดึกนิดนึงตอนแรกคิดว่าถ้านอนให้พอนอนตีสองก็น่าจะตื่นแปดนาฬิกาแต่ไปมาไปมาตื่นขึ้นมาก่อนตอนตีห้าเหมือนเดิมแล้วก็ขยับอีกทีหกโมงไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกด้วยก็เลยลุกดีกว่า โอเคเราก็เลยมามีโอกาสได้มาเล่ามาคุยมาแบ่งปันกันต่อ วันนี้ ขอตั้งชื่อเรื่องว่าไปต่อ หรือพอแค่นี้นะครับอันนี้เรื่องแรงบันดาลใจก็มาจากเมื่อคืนที่ไปรับลูกชายกลับมาเมื่อคืนไปรับที่ห้าทุ่มกว่านะครับแล้วก็กลับมาถึงบ้านอะไรกว่าจะนอนกว่าจะได้คุยกันก็ตีสองสิ่งสำคัญที่จะเอาเรื่องเกี่ยวกับลูกชายมาแชร์นะเดี๋ยวบอกเกริ่นนิดนึงบางคนอาจจะรู้แล้วลูกชายกลับจากญี่ปุ่นที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะครับไปเรียนมาเกือบปีก็อย่างที่เคยเล่าสองร้อยห้าสิบเก้าวันแปดเดือนกว่านะครับกลับมาก็คุยกันมากมายก็จะมีประเด็นหนึ่งที่คุยกันเรื่องการศึกษานะครับก็เหมือนเสมือนว่า เขาได้ที่เรียนแล้วนะฮะที่ญี่ปุ่นปริญญาตรีแต่เขาก็มีโปรแกรมที่จะสอบอย่างอื่นต่อที่เคยวางแผนไว้ว่าไม่ได้หยุดที่จะสอบก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็เลยเอามาคุยนะฮะในความ รู้สึกหรือว่าแง่มุมของคุณพ่อหรือแง่มุมของคนที่เคยผ่านการศึกษาผ่านการทางเลือกมามากมายนะครับคราวนี้เรามาเริ่มกันที่การศึกษาของเด็กก่อนหรือว่าของคนที่กำลังเรียนอยู่เราตอนเล็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะบอกว่าการศึกษาคือสิ่งสำคัญอย่างน้อยก็เรียนไปให้ถึงปริญญาตรีก่อนนะครับแล้วอยากจะเรียนโทเรียนเอกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือปริญญาสองใบอย่างที่บางคนก็ฮิตกันก็แล้วแต่อันนี้เรื่องนึงกับอีกเรื่องนึงคืออ่ะทางคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองอาจจะมีงบน้อยในการส่งการศึกษาก็น่าเห็นใจนะครับแต่เด็กก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนตาม โครงการรัฐบาลสิบสองปีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้อย่างที่เราบอกกันแล้วมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วยแล้วก็เด็กเอ่ยคนเอ่ยประชากรเอ่ยก็ปรับเปลี่ยนเพราะการศึกษาเนี่ยเราหรือความรู้เนี่ยเราเรียนเองได้ภายนอกนะฮะบางที skill มันมากกว่าการได้รับประกาศนียบัตรซะอีกอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วแต่ความเชื่อความนึกคิดความมั่นใจหรือการดำเนินไปของแต่ละครอบครัวหรือแต่ละบุคคลละกันนะครับแต่คราวนี้ ก็จะพูดว่าเอาเป็นว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะเรียนไปถึงไหนเรียนไปตรีโทเอกพอไหมกี่ใบพอเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมผมคิดว่าตรงนี้สิ่งที่จะบอกได้ดีที่สุดมันไม่ใช่คนอื่นสังคมหรืออะไรมันคือตัวเราเองว่าเราอยากใครรู้อยากมีความรู้อยากเป็นเอ็กซ์เพรททางด้านไหนนะฮะแล้วเราอยากทำอะไรนะฮะถ้าเราศึกษา ดูตัวเองก่อนที่จะไปศึกษาชาวโลกว่าเขาคิดอะไรกับเรายังไงเราก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไรต่อนะครับก็เลย อันนี้ผ่านประสบการณ์ครึ่ง ศตวรรษมาก็เลยมาเล่าให้กันฟังได้เพราะตัวเองวันนี้ก็ยังเรียนรู้ไม่จบอาจจะเรียนจบแค่ปริญญาตรีเคยคิดที่ว่าจะเรียนต่อโทหรือต่ออะไรมากมายแต่ด้วยจังหวะโอกาสก็ไม่ได้เรียนไปทำงานหรือว่าต้องไปอบรมนู่นอบรมนี่มากมายจนแบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้เรียนต่อแต่มันก็โอเคเราก็ได้ความรู้มาใช้งาน เราจะเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันอยู่ที่ตัวเราอันนี้คือเรื่องของการศึกษาเรื่องแรกที่อยากจะมาแชร์เรื่องที่สองคือเรื่องเพื่อนหรือเรื่องแฟนนะฮะเพราะอย่างลูกชายเองเนี่ยก็มีประสบการณ์และผ่านการมีแฟนแล้วก็ งดการมีแฟนไปไม่ได้เรียกว่าอย่าไปเรียกว่าเลิกแต่เรียกว่าอะไรเลยเนาะเรียกว่าปรับเปลี่ยนงดการมีแฟนอนาคตก็อาจจะมีแฟนใหม่ในช่วงมหาวิทยาลัยหรือช่วงนี้ก็แล้วแต่นะฮะตรงเนี้ยมันก็เหมือนกันว่าเพื่อนหรือแฟนเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้บางทีเราดื้อรั้นเรารู้ว่าคบเพื่อนตรงเนี้ยไม่ดีแต่ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาพาเราไปในสิ่งที่ไม่ดีบางจุดแฟนก็เหมือนกันอาจจะทำให้เราช้ำใจบางจุดแต่เราไปต่อเพราะเรามองในมุมที่ดีอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะผมคิดว่าแต่เราก็ต้องพิจารณาบวกลบกันดีๆจริงๆไม่ได้อยากจะให้มาบวกลบกบนี่อะไรนะฮะว่าอะไรดีกว่ากันแต่ผมเชื่อว่าบางทีเราต้องมาพิจารณานะฮะแล้วตัดสินว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะว่าบางทีเราไปต่อยืดเยื้อเกินไปมันก็ทำให้แย่และเรื่องการงานในอนาคตก็เช่นกันบางทีการที่จะจบนู่นจบนี่มาแล้วบอกว่าจะมาทำงานอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรอย่างยอมรับอย่างผมเองเนี่ยเป็นสถาปนิกมายี่สิบกว่าปีนะฮะเรียนคือทำงานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบทำงานหาเงินได้ดีใจหาเงินเที่ยววันหนึ่งมาทำงานจริงจังก็ทำงานลุยไปก็สนุกกับงานวันหนึ่งเปิดบริษัทเองวันหนึ่งทำธุรกิจเองลุยมาล้มลุกคลุกคลานมาถามว่าดีไหมสนุกไหมแต่จะถามว่าเราจะรู้ว่ามันจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่มันไม่ใช่ว่าเราหยุดอยู่อย่างเดียวเราอาจจะไปทำอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมอย่างสมัยนี้อย่างที่เขาฮิตกันก็คือ สองสาม อาชีพก็แล้วแต่แต่ว่าอาชีพที่เรารักหรืออาชีพที่เป็นทุนเดิมของเราเราก็อาจจะไม่ต้องทิ้งก็ได้นะฮะแต่ มันก็จะบอกกับเราเองไม่มีใครบอกเราได้นะฮะแต่ปรึกษากันได้ใช้แชร์ความคิดความรู้สึกกันได้ก็สุดท้ายก็ขอให้กำลังใจกับทุกคนที่ตอนนี้กำลังเดินไปที่เป้าหมายเหมือนเดิมนะฮะเป้าหมายคือสิ่งสำคัญของทุกคนที่จะต้องมีแต่นั่นไม่ใช่ทุกอย่างระหว่างทางสำคัญที่สุดเพราะคุณจะ วาดฝันเป้าหวานเป้าหมายไว้สวยหรูอะไรยังไงเนี่ยวันนี้คุณเกิดอุบัติเหตุตายไปทุกอย่างก็จบนะฮะก็อยากให้มีความสุขกับชีวิตทุกวันแล้วก็ สู้เหมือนเดิมสู้ให้สนุกนะครับผมก็จะสู้ไปด้วยกันโอเค